ก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับในวันนี้อยู่กับผม Ponza Gamer ครับ วันนี้จะมาทำการปั้นน้องแชมเปญกันนะครับ นี่เลยตัวนี้เลย นี่โอ้ยผมเนี่ยผมพูดจริงๆจากใจเลย ผมกากมากนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมได้แชมเปญ7ดาวตอนต้นเดือน แล้วผมเพิ่งปั้นเป็นอัลต้าได้ ตอนวันที่ 23 เกือบท้ายเดือน เกือบสิ้นเดือนเลยทีเดียว คนอื่นเขาได้แล้วเขาทำกันหมดแล้ว โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ เรามาดูกันดีกว่า อันนี้ เดี๋ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ นี่เป็นเข็มฉีดยาของครูนะ เก็บยาสลบเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ ผมเปลี่ยน skin เล่นเอานะครับ ผมเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็น โอเค เรามาดู stat พื้นฐานกันเลย ซึ่งมันเป็นสายว่องไว แร่ 1,550 นะ มาดูดิ พลังพื้นฐานของมันเลยคือ พลังโจมตีต่อวิ 900 สักอย่าง สักนั่นแหละ เนี่ย อย่างเงี้ย ดูกันไปนะ ดูกันไปแล้วกันนะ ผมขี้เกียจพูดมาก ทำพูดอะไรแล้ว โอเค มา เรามาทำการ อีโวกันเลย โอ้โห โอ้ย นี่ เดี๋ยวเปิดให้โชว์ นี่เป็นไง โอ้ย ตัง 1,200,000 งั้นเดี๋ยวผมกลับมาขอหาตังแป๊บหนึ่ง กลับมาแล้วครับ โอเค วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะ จำการผมได้ ไปหาตังมา 1,200,000 นั่นเอง โอ้โห โคตรยากเลย โอเค มาทำการเริ่มกัน โอเค ไปดิ โอ้โห แม่งตังเยอะมากจริงๆ เอ้ย โอ้ย ค้างเลย <laughs> ไปภาพค้างหนึ่ง นี่ โอ้โห ได้มาแล้ว แคปรูปไปก่อน อึ๊บ นั่นแหละ โอ้โห นี่ได้สักที เอาลูกเสียงก็มา ถึงได้ปะนะ โอ้โห มันอาจจะบันทึกไม่ได้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหารูปเอาก็ได้ แล้วค่อยมาแคปตอนนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร มา ผมจะทำการเริ่มกันเลย มันเริ่ม ผมได้มาแล้ว มาแล้ว เย้ โลโคนิโคนิโกแชมเปญนะครับ โอ้โห แบบมันไม่กากอะ ดูดิ มาเพิ่มระดับกันเถอะ มาดูซิว่าผมเอามีตัวอัพอยู่นะ อยู่ไหนเนาะ โอ้ดูหลังๆเลยแหละ นี่ไงนี่ไงนี่5 4 5 4ไม่น่าจะ รู้จะได้สักเท่าไหร่กัน เอาให้มันถึงเอาให้มันถึง100ก่อนแล้วกันแล้ว จะมาเอาให้คุณผู้ชมดูโอเคอะ ว่ามันโหดหรือกากแค่ไหน แต่เรื่อง skill ผมไม่อ่านนะผมขอไปอ่านคลิปหน้าแล้วกัน เพราะคลิปหน้าผมจะทำการรีวิวเจ้าโคนี่แชมเปญกัน โคนี่โกแชมเปญกัน แง่ แม่งไม่ถึง100ป่ะไงดีวะ โอ้ยพวกนี้เราผมนี่ คือดีไม่ถึง100เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ว่ากบ6ดาวมันจะพอหรือเปล่าคิดดื้อ ไม่เอาดีกว่าเอาน้อย อาคูบี้ไง เฮ้ยราชินีแซลลี่ ราชินีแซลลี่ไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้ตั้งนานแล้วไม่ใช้แล้วด้วย ขาดแล้วได้ Rangers แล้วตอน Rangers เราก็ใกล้จะเต็มเราก็เลย งัดตัวทิ้งมันดีกว่า เอาตัวออกโอเคก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน บอกแล้วว่า100กว่า101โอเค100ละ มาเริ่มการดูกันเลยนะว่ามันโหด ว่ามันจะเทพแค่ไหน นี่เลยครับ อยากรับไม่ตีตีก็900,000แล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกัน อุ้ยโหดมันก็เหมือนเดิมข้างล่างโอเค ก็นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมดื่มนมประจำจะทำให้ร่างกายแข็งแรงและอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับแต่วันนี้ผมบูมขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่วันนี้บ๊ายบาย See you again yeah ตัดจบแบบหน้าแชมเปญ